สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะมาสอนทำแมสที่ถูกวิธีนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาสอนวิธีการ ทำยังไงไม่ให้แมสเป็นช่อง โหว่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราพับ แมสก่อนนะคะ พับมาครึ่งหนึ่งนะคะ พับแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งเนาะ อีกข้างหนึ่งนะคะ พับมาเข้ามานะคะ ครึ่งหนึ่ง ให้เป็นครึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มัด นะคะ มัด นะคะ ดึงสายให้สุดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค แล้วอีกข้างหนึ่งนะคะ พับครึ่งหนึ่งเหมือนกัน พับมาครึ่งหนึ่งนะคะ ข้างนี้ก็พับมาครึ่งหนึ่ง พับมาครึ่งหนึ่งอย่างนี้ ข้างนี้ก็พับมาครึ่งหนึ่งนะคะ โอเค พับมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ มัดเหมือนเดิมค่ะ มัด เอาไว้นะคะ แม่จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ข้างนี้ มัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้สุดเหมือนเดิมนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากลับด้านนะคะ กลับด้านนี้ โอเค นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นกล้องอยู่นะคะ ลองมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับครึ่งหนึ่ง นะคะ พับครึ่งหนึ่งเนาะ พับครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิม
อย่างนี้
เหมือนเรือเลย
มัด
อันนี้เหมือนเรือเลย
เหมือน มัดอีกนะคะ มัดเหมือนเดิม
ผมจุดดูหนูดูไม่
ให้แน่นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แผ่นที่2เหมือนเดิมเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน จัดอย่างนี้เลยก็ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เหมือนเดิม มัดอีกค่ะ มัดให้แน่นเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากลับด้านอีกเหมือนเดิม นี่ ด้าน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว แล้ววิธีสวมนะคะ วิธีสวมนะคะ เดี๋ยวให้พี่พาวสวมให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาดูวิธีสวมนะคะ สวมแมสที่ถูกต้องเนาะ ให้พี่พาวสวมให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วจะมี นี่ แล้วก็วิธีใส่นะคะ ตรงนี้จะชิดนะคะ ตรงนี้จะหักตรงสันจมูกนิดนึง ด้านข้างนะคะ เห็นไหม ด้านข้างก็จะเนี่ย ด้านข้างจะเป็นแบบนี้จะชิดนะคะ ด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างซ้ายข้างขวานะคะ จะไม่มีรูนะคะ เข้าเลยนะคะ จะชิดหมดเลย เห็นไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะหายใจสะดวกด้วยนะคะ ลองหันซ้ายหันขวาให้เพื่อนๆดูสิคะ ข้างหูเห็นไหมคะ จะชิด หูซ้ายหูขวานะคะ จะช่วยให้ ที่มันเป็นช่องโหว่ซ้ายขวาของเราอะค่ะ สนิทนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่สวมแมสที่ถูกต้อง แล้วก็พวกเชื้อโรค พวกฝุ่นอะไรก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วนะคะ
เพื่อนๆค่ะ ดูวิธีการใส่แมสที่ถูกต้องนะคะเวลาออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย